ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะพามาตกปลาเหมือนเดิมนะครับ หมายธรรมชาตินะฮะ หาปลาช่อนนะครับ ไปทำกับข้าวตอนเย็นนะครับ ก็มาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพามาเดินหนอนยางผิวน้ำนะครับ เกี่ยวแบบบ้านๆเนี่ยแหละครับ โอเค ไปชมกันเลยครับว่าวันนี้ผมจะมีตัวกลับบ้านหรือเปล่านะครับ จะมีตัวกลับไปให้แม่ทำกับข้าวหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับ โอเคครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว นี่ครับ ตัวแรก โอเคครับ โอ้ย นี่ฮะ หลังจากที่ตื้ออยู่นานฮะ นี่ ตัวที่สองครับ นี่ครับ ตัวนี้มีเข็มขัดกัดนะครับ โอเคครับ ไม่โดนครับท่านผู้ชม ไม่โดนครับ กัดแล้วครับ คาย เมื่อกี้ตกปุ๊บกัดปั๊บเลยนะ กัดแล้วครับ โอ้ย หลุด กัดแล้วครับ โอ้ย มันกระชากเลยนะฮะ โอ้โห ทำไมครับ โดน นี่ครับ ต้องส่งสายด้วยนะครับ โดนแล้วครับ ไซส์เล็กนะครับ เก็บหมดนะครับ โอเคครับ คายครับ ตัวสองกัดครับ มันตัวเล็กนะครับ โอ้โห ปลาช่อนเล็กนะฮะ กัด นี่ฮะ หลังจากกัดผิดอยู่นานฮะ นี่ฮะ <laughs> เนี่ย ไซส์แค่นี้นะฮะ นี่กัดหลุดนะฮะ เก็บนะครับ เอาไปให้แม่ทำกับข้าวตอนเย็นนะครับ โอเคครับ ชมต่อครับ นะครับ โอ้ย หลุด โอ้โห สวยๆ เลยครับ โอ้โห โอเคครับ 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 สรุปผลงานวันนี้นะฮะ เนี่ย ห้าตัวนะครับ ช็อตกัดก็ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าปลากัดดีมากเลยนะครับ วันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า โอเคครับ สวัสดีครับ